I'm on the computer. I can't look after you on the computer.
โอ้ยตายตายนิวตัน
I can't look after you on the computer.
โอ้ ไปไหนอะจะไปไหน ไม่ยอมให้อุ้มค่ะติดละ มา โอ้ย มา มา โอ้ มามามา
Don't upset him. Oh, poor baby. Right, okay. All right, over here. Go on.
พี่นายมานี่ลูกมานี่ เนี่ยค่ะ หน้าบ้าน ตาหลานพาเดินวนๆอยู่แถวๆนี้แหละ ก่อนไปโรงเรียน <laughs> ฮายโย ฮายโย
Keep him quiet.
ระวังรถด้วยนะลูก <laughs> อืม เห็นไหม น่ารักมากลูก เออ <laughs> เอ๊ะไปไปนอน
In you get up here.
<laughs> เอ้ย
You're going to fall off this soon.
มาปีนขึ้นที่นอนเองเลย ทำไมอย่างนั้นน่ะลูกมาหาตาปีเตอร์เหรอ นึกว่าหายไปไหน ไม่ยอมให้ใครอุ้ม ไม่ยอมให้ใครอุ้มเลยใช่ไหมครับ ทำไมอย่างนั้นล่ะลูกหืม เขาก็เล่นอยู่กับตาปีเตอร์นี่แหละ เอา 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 อ่ะ เปิดประตู ไหนนมอยู่ไหนลูก นมอยู่ไหน อุ้ย หยิบหยิบหยิบ อุ้ย น่ารักจริงๆเลย อุ้ย ดูนั่น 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 คอยดู ไปไหนลูก ไปไหน อุ้ย แม่ ดูน่ะ ไป ไปหาทวด ไปหาทวดไป ไปหาทวดหรือไปหาปีเตอร์ เออ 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 หาทวด หาทวด อุ้ย